เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับนันนะครับผมเกมนี้เป็นเกม Play to Earn นะครับผมในค่าย บี เอส ซี นะครับผมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากพึ่งพาอะไรค่าย บี เอส ซี สักเท่าไหร่นะครับเกมแม่งออกมาแล้วมันก็หายตัวไปนะครับบางเกมก็เน่าเละเทะนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราเชื่อมั่นในค่ายค่ายนี้นะครับผม เอ่อต้องเข้าใจก่อนนะครับผม ที่ผมพูดเนี่ยเป็นเหมือนกับการแบบ อ่าไอ้นี่นะคือมันเป็นเครือข่าย Binance Smart Chain นะครับผมแต่เอาจริงอะผมมองเป็นค่ายเกมค่ายหนึ่งไปแล้วนะ อ่ะก่อนอื่นพูดถึงนะครับผม Drunk Robot นะ The Robot Pedron นะฮะเอาง่ายๆนะครับผมก็คือคุณมี robot นะครับผมแล้วก็ robot นั้นก็เมานะ ชื่อเกมแม่งโคตรไอ้นี่จริงๆเลย สิ่งหนึ่งที่คุณรู้ควรจะต้องรู้นะครับผม partner ของเขามี Animoca นะครับผม Binance NFT Binance Smart Chain นะครับผมแล้วก็ Good Game Guild นะครับผมอันนึงนะครับผมที่ผมจะบอกทุกท่านนะครับผมคือรายการอนุญาตนะครับผมในการที่จะเข้าถึงนะครับ Whitelist นะครับผมรางวัลคือตั๋วสามใบนะครับสำหรับ Whitelist ใช่ครับคุณฟังผมไม่ผิดนะครับผมสิบคูณห้าสิบผมก็ยังงงๆอยู่ว่าตกลงว่าสามใบนี้คือสิบเราได้สิบอันหรือสิบอันได้สามใบนะฮะ สับสนชิบหายเลยเป็นเกมต่อสู้นะครับผมที่เกี่ยวกับนั่นแหละครับอย่างที่ผมพูดให้ฟังแหละโอเคครับเรามาทำกริมกันก่อนนะฮะใครหลายคนที่อยากจะมาร่วมนะครับผมก็เปิด MetaMask ไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับผมในการที่จะสามารถเข้าถึงได้นะครับผม retweet ให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำเตือนเสมอนะฮะว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมัน ไม่ได้ work หรือ perfect อะไรขนาดนั้นนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ย ไอ ดี โอ อันนี้มันแตกต่างอะไรกับ ไอ ดี โอ อันอื่นๆล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังรายละเอียดนะครับขอ retweet แป๊บนะฮะ เจ็บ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  คือ retweet ให้เรียบร้อยครับผม retweet เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปใน Discord ของเขานะครับผม ซึ่งการ retweet นี้ก็มีส่วนที่ทำให้เรามีโอกาสได้รับตั๋วนะครับผมใน Whitelist นะครับผมในตัวอ่าเมทัลเมทัลนะฮะ เอาตรงๆนะ ราคาเหรียญตอนนี้ผมยังไม่ได้เช็คเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะฮะบางทีก็อาจจะไม่คุ้มกันนะครับทำเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าไม่คุ้มก็ไม่ซื้อนะ ถามว่าเราได้รับแล้วเราไม่ซื้อแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็จะโดนแบนจากพื้นที่นั้นนะครับผมแต่อันแน่นอนเอาตรงๆนะโดนแบนก็ช่างมันเถอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้ว ตรงไปตรงมาจริงๆเลยป้าพาสิเฮ้ยแต่ launch launchpad ที่จะเกิดขึ้นมันก็ค่อนข้างสูงนะครับผมเราก็พยายามดูว่าเรามีโอกาสได้รับขนาดไหนนะฮะ คือมันเข้าไปใน Touchpad นะครับผมก็ผมว่าโอเคระดับหนึ่งในระดับหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามันสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนบางครั้งเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยสุดยอดอยากเล่นจังเลยน่าสนใจมาก ชื่อเล่นอินสตาแกรมกูอะไรวะเนี่ย ช่อง ไอ จี ผมไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่ต้องสนใจฮะ Follow ฮะ Follow แล้วก็กดไลค์ฮะเรียบร้อยฮะผมทำทำชื่อเกมมันโคตรไอ้นี่เลยอะ Drug Robot หุ่นยนต์เมาเชดชื่อเกมแม่งโคตรไอ้นี่แหละหลายคนบอกว่าชื่อเกมนี้ดูไม่เป็นมงคลกับชีวิตของคุณเลยซึ่งผมก็บอกนะครับว่าชื่อเกมมันก็ค่อนข้างที่จะนะดูเป็นแบบมีสไตล์อ่ะผมว่านะ เดี๋ยวหาว่าผมอวยเกมจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังก่อนทีละเรื่องนะนี่ผมเข้าไปทีละส่วนก่อนนะฮะอยู่ในช่วง ไอ ซี โอ นะครับผมค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยนะกดไปที่ Main Whitelist ก่อนฝากที่อยู่กระเป๋าตังค์ของเราให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นบีฟเดี๋ยวนะฮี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 ลงไว้เอาจริงนะผมลง whitelist ไปเยอะมากจนผมจำไม่ได้นะครับผมโคตรเซ็งเลยจริงๆอีกสามสิบชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีรายการทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับก็ลองดูได้นะอันนี้ไม่เสียหายนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้รับส่วนอะไรต่างๆนะฮะไปดูกันเรียบร้อยนะจ๊ะโอเคเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับโอเคเรามาเล่าถึง Drug อ่า Robot กันนิดนึงนะครับผม Tokenomics ของเขาเป็นอะไรที่น่าสนใจนะผมมองอย่างนั้นนะเอ่อในส่วนหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจก็คือว่าเขาแยกแยะออกให้ชัดเจนนะครับผมว่าเวลาคุณได้ได้เนี่ยก็คือได้รับมาใช่ไหมจากการซื้ออ่าหนึ่งนะครับ พี วี พี Mode ได้รับมานะครับ item robot นะครับผมแล้วก็ Farming นะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะลดนะครับผมก็คือ Trading ขายนะครับตัวฟาร์มนะฮะ Level Upgrade นะครับผม item Upgrade อ่า junk ซื้ออุปกรณ์ซื้อเหรียญ Junk นะครับผมแล้วก็เหรียญ Junk ต่างๆนะครับผมที่เราได้เห็นนะครับผมก็จะมีอ่าตัว raffle ที่เป็นที่เราจะซื้อขายนะครับผมก็จะมีอยู่สองเหรียญด้วยกันนะคือ Junk Junk กับตัว Metal นะครับผมถามว่าตัว gameplay มันดูน่าสนใจไหมผมมองว่าตัว gameplay มันเรายังไม่ได้เห็นชัดชัดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เล่น Play Now ไม่ได้นะครับของผมต้องบอกไว้ก่อนแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ยที่มันลงทั้งหมดตรงเนี้ย Anime อ่า Animoca เนี่ยแบรนด์เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับผมแล้วก็ Faraland นะครับ Polygon Studio นะแล้วก็ Dex Venture นะครับผมน่าตัดลิ้นพันกันอีกน่าจับตามองมากนะครับผมยังไงก็ตามก็ลอง recheck ซ้ำๆนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเกมนี้เป็นอะไรที่มีโอกาสในการเข้าถึงพอสมควรสำหรับคนที่อยากจะเข้าถึงนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ได้ ไอ ซี โอ ไปนะครับผมเอาไปขายทิ้งก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับผมหรือไม่ต้องเล่นก็ได้นะสบายๆนะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ